สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอินโนวานะครับผม เกียร์ออโต้นะครับคันนี้มีลูกค้าจองมาด้วยครับเด้อนะครับผม รอช่างเพิ่นมาประกอบแล้วก็ขัดเงานะครับ เป็นสีมุกนะครับ แดงอมชมพูม่วงนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่างต้นไปไหนไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นสีพิเศษนะครับนกแก้วนะฮะ นี่เลยนะครับนกแก้วเลยนะฮะเบอร์นี้เลยนะครับนี่ ของทางอูใส่นะครับผมนกแก้ว นะครับสมาร์ทเลย 2K นะครับ นี่ครับเป็นของนกแก้วสั่งต้นสั่งบอกให้เพิ่นเอาพิเศษให้เลยนะครับ <coughs> นะครับ สีสวยนะครับพี่น้องนะครับ ผมเบิ้งนะครับ พี่น้อง สวยยีหลีนะครับ พี่น้องเนี่ยงามเลยนะครับ ช่างต้นเป็นบอยู่นะ สวยนะครับ เก็บเลยนะครับ <coughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับสมองสบอนสมองสุเจียนะครับเด้อนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ ทางคลิปช่องรถมือสองนะครับ ขอบคุณอีหลีนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สีมันจะออกชมพูม่วงนะครับนิดนึงนะครับ ผมเห็นไหมครับ นี่ผมท่านได้คัดเงานะพี่น้องนะครับ สงสัยน่าจะสั่งไฟตัดหมอกมานำนะครับ สั่งไฟตัดหมอก นะครับ ใส่ให้ลูกค้านะครับ เฮ็ดง่ายนะพี่น้องนะครับเฮ็ดง่ายแฮงนะครับผมเพราะว่ารถมันบ่มีรอยชนรอยบุบเลยนะครับคันนี้นะครับ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดง่ายนะครับเฮ็ดได้เร็วนะครับ เป็นแลกเกอร์นกแก้วนะครับ ผมพี่น้องแลกเกอร์นกแก้วนะครับ เห็นบ่ครับความเงานะครับ พี่น้อง นะครับ บรรยากาศนะครับอยู่ทงอยู่ทางคือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ เป็นอู่บ้านนอกนะครับ อู่ห่างไกลความเจริญแหน่นิดนึงนะครับ ผม กล่องเพี้ยนอาจจะขอโทษขออภัยหลายนะครับ สำหรับคันนี้ก็เอามาเสริมนะครับ ตัดดำรางนะครับพี่น้อง139,000นะครับคันนี้ แล้วก็มาเสริมคิวอีกมองนี้มองนึงนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ139,000 บาทนะครับ ตัดดำรางให้พร้อมเลยนะครับ นี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับพี่น้องนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับอยู่บ้านแต่ตำบลธาตุย่างไม่ซีเสร็จนะพี่น้องนะครับย่างไม่ซีเสร็จเลยนะครับ เห็นบอกครับย่างเพิ่งเปลี่ยนนี่พี่น้องเลยย่างเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับผม ให้ช่างผมจะให้ช่างดำช่างต้นเพิ่นมาตัดดำให้แล้วก็ ให้เพิ่นเสริมตัวนี้นะครับบอนี่ นะครับสวยๆนะพี่น้องนะครับเบิ่ง139,000ท่านใดสนใจก็มาเบิ่งนะครับเด้อนะครับ ผม ขอคนที่สนใจอีหลีนะครับ เด้อนะครับ ผม นะครับ นี่ผมพอดีผมบอกผมจะใส่คิวตัวนี้นะครับ นี่ใส่คิวตัวนี้เข้าไปจังหน่อย แล้วก็ใส่คิวตัวนี้เข้าไปจักหน่อยนะครับพี่น้อง 139,000 บาทนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับนี่ บ่ทันอันนี้ผมแค่วางให้ซื่อเด้พี่น้องนะบ่ทันแล้วจริงเด้อนี่ มันหมื่นมันต้องตัวนี้มันต้อง มันจะติดอันนี้พอดีเลยพี่น้องนี่มันเป็นของแท้นะครับนี่ของแท้เลย นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นมาปลดมาพ่นให้นะครับสวยๆนะครับพี่น้อง นะครับ139,000 บาทพี่น้องท่านใดสนใจนะครับมาเบิ่งได้อยู่บันเตียเกียวโตนะพี่น้องในคันนี้นะครับเกียวโตผมจะให้เพิ่นเก็บสีให้นิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ139,000 บาทนะครับ นี่นะครับบ่ทันมีผู้ใดจองนะครับเด้อบ่ทันมีผู้ใดจองพี่น้องท่านใดสนใจ นะครับมีบริการส่งนะครับในระยะ100กิโลส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นฝากระโปรงของดูโอนะครับผม เงาบ่พี่น้องเงาบ่ นี่มีไก เงาดิพี่น้อง เลกเกอร์นกแก้วครับพี่น้อง ครับ139,000 บาทสำหรับคันนี้พี่น้องท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับเด้อยังอยู่อยู่ครับบ่ทันมีผู้ใดจองนะครับ นี่นะครับ ผมมีตัดดำข้างล่างให้นะครับพี่น้องตัดดำข้างล่างไหม นะครับ ต่างประเทศมันบ่อยู่นะเพิ่นจะไปเที่ยวหรือบ่จักนะครับ139,000 บาทครับ บ่ทันมีผู้ใดจองนะครับเด้อนะครับ FC อยู่ทางสกลนครกับว่าสิมาก็เห็นมิดนะครับ ผู้ใดมาก็ขายผู้นั้นแหละครับผมเอา ผู้ที่เพิ่นพร้อมนะครับ นี่ก็ขอบคุณ FC ทางปากช่องนะครับเด้อนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมรอคัดเงารอประกอบอย่างเดียวเลยนะครับ ได้เบิ่งคลิปแล้วก็จังได๋ก็โอนเงินมาให้อีกนำแหน่นะครับเด้อบ่มีเงินซื้อรถนะครับ นะครับผม <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเนี่ยหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับเด้อนะครับผม นี่นะครับ เงินนอนเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นมัดจำด้นเติบอยู่นะครับนี่นะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยๆแน่นอนตัดดำข้างล่างให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับในซอกในมุมนะครับตัดให้ใหม่หมดเลยนะ ทีมงานสร้างต้นนะครับนี่ตัดตัวนี้เป็นพ่นบริโชตนะครับเอายังไงพ่นบริโชตใหม่นะครับ นี่นะครับผม พ่นบริโชตให้นะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับนี่ นิ่มนะครับผมมันจะเป็นอันนี้เป็นช่วงล่างของอินโนวานะพี่น้องนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมคล้ายๆช่วงล่างรถเก๋งนะครับ อันนี้เป็นขับหลังนะพี่น้อง บ่ได้มีแหนบด้วยครับพี่น้องนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับนิ่มนะครับพี่น้องนิ่มนะครับเหมือนรถทัวร์เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ คล้ายๆเป็นถุงลมนิรภัยนะครับนี่นะครับ ตัดดำล่างนะพี่น้องยิ่งตะเข็บเห็นบ่ครับพี่น้องตัดดำข้างล่างหมดยาวไปหมดเลยครับ มองเนี่ยเพิ่นสิบ่ตัดให้นะครับพี่น้องเพิ่นย้านเปลืองสีแต่อูสร้างต้นเพิ่นจัดให้เลยนะครับจัดให้จัดเต็มไปเลยนะครับถ้า FC หรือเจ้าของเบิ่งอยู่ในขณะนี้นะครับก็รบกวนนะครับเด้อสอบถามหรือโอนเงินมาให้อีกเนี่ยนะครับทาง น้องทางนง ผมก็ ใส่ใจหลายกันนี่ครับ นี่นะครับ ผมนี่นะครับสวยๆได้พี่น้องนะครับ ผมตอนนี้เป็นคันซี่ปิกอัพเลยนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ระบบช่วงล่างเฮ็ดแน่นหนานะครับ ผมนาใส่นะครับ พี่น้องนะครับ ผม นี่นะครับ นี่นะครับ พี่น้องนะครับ นี่ นะครับตัดดำให้ดูดีนะครับ พี่น้องนะครับ ผมสมราคาครับพี่น้องซื้อมาแล้วครับ นี่นะครับพี่น้องอยากได้ดีครับ จกกระเป๋าควักเพิ่มเอาเองนี่ครับได้งามแน่นอนนะครับ พี่น้องนะครับ ได้ถือใจแน่นอนนะครับบางคันเนี่ยราคาที่ขายไปก็เฮ็ดให้หลายบ่ได้นะครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับเนาะเพราะว่ารถทุกครั้งรถทุกคันมีต้นทุนในการผลิตนะครับ <coughs> นี่นะครับ นี่ครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมดูคลิปแล้วเข้ามาใหม่ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับคุณพ่อคุณเมียคุณลุงคุณป้าคุณน้าทุกท่านเลย อย่าลืมกดติดตามให้แน่ด้วยครับเด้อนะครับ ผมซื้อบ่ซื้อบ่ว่ากันนะครับ ผมนี่ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะเพิ่งมาจากชลบุรีไปแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อรถนะครับ ผมก็เพิ่งมาถอดบ้าน นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม